วันนี้นักเตะเล่นเป็นไงบ้างครับ
ภาพรวมนะครับก็ดูนักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเพราะว่า เราอยากจะ ล้างแค้นให้ได้นะครับแมตช์เจอศรีสะเกษ FC วันนี้ก็คือเราก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอบคุณ นักเตะทุกคนนะครับทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอลที่มาให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็สุดยอดมากๆครับ
ความพร้อมในนัดต่อไปเลยครับ
ความพร้อมก็ตอนนี้ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็เชื่อว่าหลังปีใหม่ก็น่าจะดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเรามีเวลาในการพักนะฮะแล้วก็ อาจจะมีผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมทีมอีกพอสมควรนะครับเชื่อว่าความพร้อม ภายหลังจากได้พักปีใหม่ไปเนี่ยเชื่อว่าก็น่าจะ ไม่มีอุปสรรคในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับก็อยากจะทำผลงานให้ดีต่อเนื่องครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ฝากถึงแฟนๆนะครับแฟนหัวจักรพิฆาตทุกคนทุกท่านนะครับที่จะรับชมอยู่ที่นี่นะครับหรือว่า เชียร์อยู่ที่ทางบ้านก็ตามนะครับก็อยากจะให้เป็นกำลังใจนะครับปีนี้เราทำผลงานมาได้ดีขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมแฟนบอลที่มีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็หลังปีใหม่นี้ก็อยากจะให้มาชมมาเชียร์นะครับเรายังมีบอลถ้วยบอลลีกนะครับอีกหลายรายการที่ ต้องการกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนทุกท่านนะครับก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ